สวัสดีค่ะ อันนี้คือหม้อชุดหม้อเซตหม้อจิ้มจุ่มนะคะ
ใช่ค่ะ
ผลิตจากอลูมิเนียมนะคะ ยกขึ้นมา อันนี้จะพร้อมเตานะคะ ช่วงที่แล้วนี่โดนกวาดไปทั้งหมดร้านเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าอากาศหนาวมาก
<chuckles>
ลูกค้าเปิดร้านจิ้มจุ่มนะคะ ตัวนี้นี่เป็นงานที่ประมาณ เก้า นิ้วเนาะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ ใหญ่มาก ทานประมาณกี่คนคะ
กี่คนเจ็ดถึงแปดคนได้ไหม
ไม่ถึงค่ะ
เยอะกว่านี้ไหม
ไม่ถึงค่ะ
สี่ถึงห้าคน
สี่ถึงห้าคนค่ะ สายกินนี่ แต่ถ้าสายกินหนักๆนี่สองคนก็หมดแล้วนะ
ใช่ค่ะ
จิ้มจุ่มก็คือประมาณนี้เนาะ ชีวิตตัวนี้มันจะดีตรงที่ว่าหนึ่งเนาะ ตัวเตานะคะ ลูกค้าใช้ถ่านก็ได้
ใช่ค่ะ
ใช้แอลกอฮอล์ก็ได้นะคะ สอง ไอเนี่ยดีกว่าหม้อดิน
อืม
มันไม่แตก เวลาส่งเราก็จะไม่เครียด
ใช่
เพราะว่าหม้อดินเราจะไม่รับส่งเลย <laughs> ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมค่อนข้างมาก แล้วก็ตัวนี้มีฝาปิดด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ฝาอลูมิเนียมนะคะ อ่ะ จับดูนะคะ ตัวนี้ดูเป็นชิ้นเป็นอันมากเลยนะคะ ไซส์นี้นะคะ ก็เหมาะกับการจุ่มเองที่บ้านในครอบครัวก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เก็บก็ง่าย แล้วก็ตัวนี้เนี่ย request ถามว่าร้านเบียร์ขายเยอะมากนะคะ
ใช่ค่ะ
ตามตลาดเนาะ ตลาดนัดที่เขาเป็นโต๊ะเบียร์ แล้วก็นั่งกินกันสี่คน
ใช่ค่ะ
ตัวนี้มา มาแบบมามากนะคะ แล้วก็เพิ่งหมดไปนะคะ แล้วก็เป็นอลูมิเนียมทั้งหมดก็คือเวลาขนส่งอ่ะอาจจะมีพวก ถ้าเราเจอขนส่งที่ใจร้ายใจดำกับเรานะคะ <laughs> เราก็จะเจอปีกมันแตกนะคะ นิดนึง แต่ถ้าซื้อจากเรา เราแพ็กเกจให้อย่างดีนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าเรารับประกันความแตกหักเสียหายให้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
นะคะ แล้วก็ส่งทั่วประเทศนะคะ แล้วก็รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะ สามารถสั่งได้นะคะ แล้วก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ